ผมทำสื่อที่สื่อแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเปิดแล้วดูสบายใจนะครับผมมันมีจุดยืนนะสื่อที่ผมทำโซเชียลมีเดียต่างๆที่ผมทำไม่ว่าจะทุกช่องเลย YouTube คอนเทนต์ต่างๆที่ผมทำเนี่ย จะหลีกเลี่ยงการพูดลบจะหลีกเลี่ยงพูดเรื่องการเมืองนะครับเรื่องอะไรที่ทำให้คนไม่สบายใจเรื่องที่ทำให้คนทะเลาะกันเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องลบๆเรื่องอะไรที่มันเป็นไม่จำเป็นไม่มีจะมีแต่เรื่องที่เป็นเรื่องที่บวกๆนะครับนี่เป็นจุดมุ่งหมายจุดประสงค์จุดยืนของโซเชียลมีเดียของผมนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของผมก็ทำตามนะครับหลายคนก็ทำตามนะแล้วเราก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันแล้วเราพวกเราไม่ใช่โลกสวยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพวกคุณเสพสื่อแบบไหนคุณจะได้ชีวิตแบบนั้นจำไว้เลยข้อหนึ่งเลยนะคุณเสพสื่อแบบไหนคุณได้ชีวิตแบบนั้นสื่อนี่รวมไปถึงหนังด้วยนะหนังเดี๋ยวนี้นะผมบอกแต่ก่อนเนี่ยผมจะเตือนบอกทุกคนไว้เลยว่า หนังประเภทที่ฆ่ากันอิจฉากันแก้แค้นกันในแต่ก่อนมันเป็นเรื่องปกติเลยใช่ป่ะหนังพวกหนังจีนอะไรเงี้ยสมัยก่อนเราก็โตมาจากหนังจีนใช่ไหมหนังจีนกำลังภายในมาแก้แค้นกันพระเอกก็แก้แค้นฆ่าโดนพอโดนฆ่าก็จะไปตามแก้แค้นฆ่าเขาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะดูเป็นหนังก็ทำให้ดูเป็นเรื่องดีด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยต่อไปนี้เราต้องไม่ต้องไปเสพหนังพวกนี้เลยนะครับทุกคนหนังประเภทที่ว่าล้างแค้นแก้แค้นสื่อคุณเสพสื่อแบบไหนคุณจะได้แบบนั้นผมก็เลือกเสพสื่อนะจริงๆผมบอกได้เลยถ้าคุณเข้าใจ ว่ามันมีสื่อเจ๋งๆของโลกเยอะมากนะแบบพวกแต่พวกนั้นนะคุณจะต้องไป search มันจะไม่มาอยู่ปรากฏเด้งของมันบนจอนะครับ พวกนั้นคุณต้องไป search หาเพราะว่ามันอะไรอ่ะมันคนจะไม่ดูเยอะไงคนจะไม่ดูเยอะมันก็อัลกอริทึมมันก็ไม่ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนจะชอบเสพดราม่านะครับก็อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปเอาดราม่าเข้ามาในชีวิตคุณเสพดราม่าเยอะๆคุณจะได้ดราม่าในชีวิตนะครับจำไว้เลยคุณเสพสื่อแบบไหนมันคุณจะเป็นการเชื้อเชิญเอาเข้ามาใน vibration ของคุณในชีวิตของคุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากได้อะไรไม่ต้องคิดถึงมันไม่ต้องพูดถึงมันไม่ต้องไปเสพสื่อเรื่องนั้นไม่ต้องเชื้อเชิญมันเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นโรคด้วยเรื่องโรคเรื่อง คนชอบพูดเรื่องคำว่าอะไรนะมะเร็งโรคโน้นโรคนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เด้งขึ้นมามีอันเดียวที่คุณต้องจูนข้อ2จูนกับคลื่นความอุดมสมบูรณ์จูนกับคลื่นนี้เท่านั้นจูนคลื่นความมั่งคั่งเหลือเฟือคลื่นความ อะไรอะ perfect ของร่างกายอะร่างกายคุณคิดดูร่างกายคุณได้รับ system ที่มันสุดยอดอะระบบที่สุดยอดที่รักษาตัวเองอะ ร่างกายของเรานี่รักษาตัวเองได้นี่มันสุดยอดจริงๆนะมีอันนึงนะมีหลักคิดอันนึงโคตรเจ๋งอ่ะอยากรู้ไหมคือตั้งแต่นักวิทยาศาสตร์ก็บอกแล้วนะว่าคุณอ่ะดร.โจดิสเพนซ่าก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่าคุณอ่ะจะต้องพูดง่ายๆหลอกสมองตัวเองอ่ะเพราะสมองของคุณเนี่ยมันดื้อมากเลยแล้วก็จิตสำนึกของคุณหรือไอ้จิตวิเคราะห์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันตรรกะเยอะมันเวลาคุณจะเปลี่ยนอะไรทีเนี่ยมันจะตรรกะเยอะมากถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นคนที่สุขภาพดีคนที่หน้าเด็กตลอดกาลเหมือนผม นะครับหรือว่าคนที่หุ่นดีตลอดกาลคนที่รวยตลอดกาลถ้าคุณอยากจะเป็นคนนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนสมองของคุณอ่ะแล้ววิธีเดียวที่คุณจะทำได้คุณจะต้องหลอกตัวเองก่อนว่าเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้วนี่คือใช้คำนี้เลยแล้วอับราฮัมฮิกส์นี่คือเป็นผู้ก็เขาไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ไงแต่เขาเหนือกว่านักวิทยาศาสตร์อีกคือเป็นจิตวิญญาณอ่ะเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่แบบว่าตอบโจทย์ทุกอย่างได้อ่ะมันหลอกตัวเองหมายความว่าไงการหลอกตัวเองคืออย่างนี้คุณจะต้องหลอกสมองตัวเองจนกว่าคุณจะเป็นคนใหม่นะครับคุณจะต้องรู้สึกเป็นคนใหม่ในทันที นี่คือวิธีเดียวที่คุณจะเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นคุณสังเกตในคนส่วนใหญ่ไม่เคยเปลี่ยนทั้งชีวิตอ่ะคนส่วนใหญ่บางทีหุ่นอ้วนก็อ้วนทั้งชีวิตบางคนแล้วเขาก็จะมี story อะไรของเขาอ่ะว่าเป็นจีนหรือว่าเป็นกรรมพันธุ์เป็นจะกระดูกใหญ่เป็น อะไรอ่ะก็เขาอ้วนทั้งชีวิตอ่ะ ไม่หุ่นไม่เคยเปลี่ยนหรือว่าบางคนไม่รวยทั้งชีวิตคุณคิดดู คุณมีศักยภาพที่จะได้หมดทุกอย่างอย่าใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพคุณสามารถดรีมฝันอะไรก็ได้แล้วได้มันหมดอ่ะทำไมต้องไปทนกับอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องไปทนกับอะไรทั้งสิ้นจำไว้ไม่ต้องไปทนกับอะไรทั้งสิ้นข้อ4คือไม่ต้องไปทนกับอะไรทั้งสิ้นเพราะคุณสามารถเปลี่ยนตัวเองได้หมดเลยจำไว้ไม่ต้องทนอะไรทั้งสิ้นไม่ถ้าไม่มีความสุขกับอะไรเปลี่ยนมันแต่ก่อนผมอยู่ในวงการ conductor ก็มีมันก็มีการเมืองมีอะไรอยู่ในนั้นเยอะมันมีพรรคพวกระบบพรรคพวกอะพูดง่ายๆระบบ conductor นี่มันระบบวงการเพลงคลาสสิกมันเป็นระบบพรรคพวกมันไม่ใช่ระบบความสามารถน้อยมากที่เป็นระบบความสามารถยิ่งอิตาลีเนี่ยอิตาลีนี่คือต้องเอาลูกท่านลูกชั้นเพื่อนชั้นอะไรมาตลอดเขาจะเน้นครอบครัวเขาไม่เน้นความสามารถ ฉะนั้น ผมก็เลย เริ่มเบื่อวงการนี้นะครับเริ่มเบื่อวงการนี้ก็เลยมา วงการใหม่สร้างวงการของตัวเองขึ้นมาเลยในประเทศไทยเรียกว่าสร้างวงการตัวเองเลยแล้วแม่งประสบความสำเร็จมากเลยแบบว่าเปลี่ยนประเทศนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณไม่ต้องทนกับอะไรเลยนะจำไว้คุณไม่ได้เป็นเหยื่อคุณไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำคุณสามารถที่จะบอกว่าโอเคฉันไม่ชอบสิ่งนี้อย่าไปทนนะเพราะว่าคุณชีวิตคุณมีชีวิตเดียว คุณมีศักยภาพคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรคุณไม่ต้องไปบอกว่าเดี๋ยวกูรอวันตายมันจะมีคนประเภทนี้บอกว่า20 ปีทนทนไปเดี๋ยวกูตายแล้วไม่ต้องไปหวังละ20 ปีคุณทำอะไรได้เยอะมากนะเข้าใจป่ะ10 ปีก็เยอะมากเลยคุณดูไอ้สิ่งที่ผมสร้างมา10 ปีเองอ่ะ10 ปีนี่เปลี่ยนประเทศเลยอ่ะคนแบบ คนตื่นรู้คนรวยขึ้น คนแบบมีความสุขเยอะขึ้นลูกศิษย์ของผมร่ำรวยคนที่เรียนกับผมฟรีไม่รู้เป็นแสนคนเป็นล้านคนเปลี่ยนชีวิตกันเพราะฉะนั้นเนี่ย10 ปีคุณทำอะไรได้เยอะมากโดยเฉพาะในช่วงยุคโซเชียลมีเดียนะครับข้อ5เนี่ยเมื่อกี้ปูเรื่องมาถึงตรงนี้แล้วมันโคตรเจ๋งผมต้องฝากอันนี้ไว้ให้ทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเป็น goal เลย goal คนถามอับราฮัมฮิกส์เธอหมายความว่าให้เราสร้างเรื่องขึ้นมาเองเหรอคนโลกสวยไงมันจะจินตนาการมีความฝันมันจะสร้างเรื่องขึ้นมาเองเหรออับราฮัมฮิกส์ตอบว่าอะไรรู้ป่ะ You are creators you are naturally creators หมายความว่าคุณเป็นผู้สร้างอยู่แล้ว คุณเป็นผู้สร้างอย่างธรรมชาติอยู่แล้ว คุณสร้างเรื่องอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วมึงจะสร้างเรื่องห่วยๆไปทำไมพูดง่ายๆมึงจะสร้างเรื่องห่วยๆไปทำไมมึงก็สร้างเรื่องดีๆเนี่ยมึงต้องคุณรู้เปล่าว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจจุดนี้นะจาก moment นี้จาก now นี้นะตอนนี้นะคุณสามารถเปลี่ยน story ใหม่สร้าง story ใหม่แล้วให้โลกมันปรับตาม story ของคุณ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ